มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใครฉีดวัคซีนรับเงินสด สามสิบ ล้าน เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม บี บี ซี รายงานว่ารัฐโอไฮโอของสหรัฐอเมริกาจะแจกเงินรางวัลเงินสด หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่ ห้า คน ผู้ได้รับวัคซีนป้องกันโควิดอย่างน้อย หนึ่ง โดส เป็นส่วนหนึ่งของลอตเตอรี่ที่เปิดตัวออกมาหวังจูงใจให้ประชาชนรับวัคซีนเพิ่มขึ้นค่ะ ไมค์ เดไวน์ ผู้ว่าการรัฐโอไฮโอกล่าวว่าเฉพาะประชากรวัยผู้ใหญ่ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วจะมีสิทธิ์ลุ้นโชคนะคะ โดยรายชื่อดังกล่าวจะดึงมาจากฐานข้อมูลการลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของรัฐ จากนั้นจะจับสลาก ห้า สัปดาห์ สัปดาห์ละ หนึ่ง คนทั้งหมด ห้า คน ครั้งแรกจะประกาศวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ส่วนรางวัลลอตเตอรี่จะได้รับจากกองทุนบรรเทาโคโรนาไวรัส จากรัฐบาลกลางสหรัฐค่ะ รัฐโอไฮโอนะคะยังเสนอลอตเตอรี่แก่ประชาชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว โดยรางวัลเป็นทุนเล่าเรียน สี่ ปีเต็มนะคะ ศึกษาระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยรัฐแห่งหนึ่ง ในรัฐโอไฮโอ ผมรู้ว่าบางคนต้องบอก เดอะไวคุณบ้าไปแล้วหรือ ไอเดียจับสลาก หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐของคุณผมว่าสิ้นเปลือง แต่ความจริงแล้วความสิ้นเปลืองที่แท้จริงในจุดนี้ในการระบาดใหญ่ก็คือ การสูญเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ทั้งที่วัคซีนพร้อมแล้วสำหรับทุกคนที่ต้องการฉีดแล้ว นายเดอะไวกล่าวค่ะ ทั้งนี้สหรัฐเป็นผู้นำโลกในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรวัยผู้ใหญ่ในประเทศนะคะ โครงการฉีดวัคซีนประสบความสำเร็จมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการยับยั้งการระบาดในสหรัฐ ซึ่งมีผู้ติดเชื้อมากกว่า สามสิบสอง ล้านคนนะคะ สูงสุดในโลกและมีแนวโน้มจะเป็นไปตามเป้าหมายที่ประธานาธิบดีไบเดนเคยประกาศจะใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรวัยผู้ใหญ่ได้รับวัคซีนภายใน สี่ กรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นวันชาติสหรัฐค่ะ อย่างไรก็ตามหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา การจำนวนฉีดวัคซีนลดลงทั่วประเทศนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขระบุเกิดความลังเลในหมู่ชาวอเมริกันบางส่วน และเพื่อเป็นการจูงใจคนยังคงตัดสินใจไม่ได้หลายพื้นที่ของประเทศ จึงแจกของรางวัลที่น่าสนใจทั้งเบียร์โดนัท ตั๋วชมการแข่งกีฬาแล้วก็รางวัลเงินสด เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีไบเดนกล่าวว่า ฝ่ายบริหารสหรัฐกำลังพยายามเอาชนะใจผู้ไม่มั่นใจในวัคซีน ส่วนหนึ่งของแผนดังกล่าวก็คือเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนแก่เด็กอายุ สิบสอง ปี และเมื่อวันจันทร์ องค์การอาหารและยาของสหรัฐนะคะ ขยายเวลาการอนุมัติวัคซีนไฟเซอร์ ไบออนเทค เพื่อฉีดเด็กอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี ดอกเตอร์เจเน็ต วูดคอก ผู้อำนวยการ เอฟ ดี เอ กล่าวว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเข้าใกล้การกลับคืนสู่สภาวะปกติและยุติการระบาดใหญ่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ